ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ถึงกับเดือด เมื่อเจอคอมเมนต์แบบนี้ ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเนาะครับผมเนาะ ต้องบอกว่าเกี่ยวข้องกับอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโดยตรง เพราะคอมเมนต์นี้นะครับผมเนาะ ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์พี่น้อง ที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เดินทางไปกำลังใจอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ ไปหาลูกสาว ก็เลยมีผู้ใช้เฟซบุ๊กคนหนึ่งนะพี่น้อง เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ คอมเมนต์ว่า งานการไม่มีทำกันเหรอไง สูว่างจัด ตามไปดูกันขนาดนั้น งึดหลายวะ ว่าซั่นเด้พี่น้อง งานการบ่มีเฮ็ดบ่ ประมาณเว้าง่ายๆเนาะพี่น้อง คันแม่นเว้าภาษาบ้านเฮา งานการบ่มีเฮ็ดบ่ สูคือนำไปเบิ่งหมอลำคักแท้ สูไปหยังปานนั้น คือเป็นตางึดแท้วะ เนาะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้ ผู้ใหญ่บ้านถึงกับต้องแคปแล้วเอามาโพสต์พี่น้องว่า กออู ไปหาลูกสาวผิดตรงไหน มออึงอ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ไม่ได้ขอเงินเป็นค่าเดินทาง ไปด้วยใจล้วนๆ แค่นี้จบไหม นะครับผมเนาะ ทางผู้ใหญ่บ้านก็ออกมาโพสต์สวนพี่น้อง พร้อมแคปคอมเมนต์ของผู้ใช้เฟซบุ๊กรายนี้นำมาโพสต์นำนะครับผมเนาะ ที่เฟซบุ๊กส่วนตัวของผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์พี่น้อง เอาตรงๆนะครับผมเนาะ เฮาก็บ่เข้าใจคนพวกนี้คือกันพี่น้องว่า เป็นหยังเจ้าของบ่มักบ่ชอบ เป็นหยังต้องมาตีพุ้นตีพี้ มาคอยจับผิดคนอื่นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น เป็นหยังเนาะครับผมเนาะ ปากว่าไม่ชอบไม่ชอบ แต่ว่าเขามาติดตาม ฮู้ดีกว่า FC บางคนอีกพี่น้อง รู้ลึกรู้จริง รู้ทุกเรื่อง ยิ่งกว่า FC อีกบางครั้งเนาะครับผมเนาะ ก็งงกับบุคคลนี้คือกัน คือจั่งบอสโจเคยว่าล่ะพี่น้อง พวกนี้มันมีความสุขในการเติมเน็ต มาคอยจับผิดคน มาคอยว่าให้คน อันนี้มันก็ถูกต้องเด้พี่น้อง โลกโซเชียลเนาะพี่น้อง สื่อโซเชียลถ้าใช้ให้เป็นประโยชน์ มันก็เป็นประโยชน์กับเจ้าของเนาะครับผมเนาะ ถ้าใช้ในทางที่บ่ดี เอาไปคอมเมนต์ว่าให้แต่ผู้อื่น เอาไปคอยจับผิดแต่ผู้อื่น ระวังวันหนึ่งนะครับผมเนาะ อย่าไหว้สวยเด้อเนาะครับผมเนาะ อย่าถือกระเช้ามาไหว้งามเนาะครับผมเนาะ ซุมนี้มันต้องเจอของจริงจักมื้อพี่น้อง เดี๋ยวจักมื้อผมว่าพวกนี้ต้องตำตอจักมื้อหนึ่ง หรือว่าอ้างว่าเจ้าของทำงานต่างประเทศเหรอ เห็นโปรไฟล์อาจจะทำงานต่างประเทศบ่ เลยบ่ย้าน หรือว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานมาได้เด้อ ถ้าได้เบิ่งคลิปนี้สำหรับบุคคลนี้นะครับผม บอกแล้วชอบใครชอบมัน รักใครรักมัน ก็คือจั่งคนมักเบิ่งบอลเลยพี่น้อง รักทีมที่แข่ง แม่นแข่งอยู่อังกฤษ เพิ่นมีทุน เพิ่นก็ยังบินไปฮอดอังกฤษไปเบิ่ง แข่งอยู่เยอรมัน เพิ่นมีเงิน เพิ่นก็บินไปเบิ่ง อันนั้นมันคือความมัก ความชื่นชอบส่วนตัว คือจั่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์เพิ่นว่าล่ะ เงินก็เงินเจ้าของออกเอง จะมายุ่งหยังนำ จะมาเดือดร้อนหยังนำ บ่ได้ไปขอให้มาซ่อยในค่าเดินทาง จะมายุ่ง จะมายากหยังนำ มาเดือดร้อนอิหยังนำ มันก็จริงอีหลีเด้อพี่น้องเนาะครับผมเนาะ ชอบใครชอบมัน ใครชอบในสิ่งไหน ก็เฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของมักนั่นล่ะเนาะครับผม ทางพวกผมฮักอีหล่าน้อย ฮักน้องอุ๋งอิ๋ง จะไปกำลังใจอีหล่า จะไปกำลังใจวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มันผิดหม่องใด เงินก็เงินพวกข้อยเอง บ่ได้ไปแบมือขอผู้ใด บ่ได้ให้เจ้ามาออกซ่อยจักบาท เจ้าจะมาเดือดร้อนหยังนำ แม่นบ่พี่น้อง เว้ามาแล้วก็สูนเนาะครับผมเนาะ มักไผมักมัน เจ้าเคยเห็นคนไปนั่งตกปลาเสียค่าบัตรไปนั่งตกปลาบ่ พอออกก็ได้ซื้อปลาที่เจ้าของตกออกในราคาท้องตลาดด้วยซ้ำบางบ่อ เป็นหยังคือบ่ย่างเข้าตลาด เพื่อที่จะไปซื้อปลามาเฮ็ดกินโลด นั่นมันคือความสุขส่วนตัวของเพิ่น เพิ่นมีความสุขที่ได้ไปนั่งตกปลา ได้นั่งเสพบรรยากาศที่เพิ่นมัก แม้นจะเสียค่าบัตรเข้าไป เสียค่าชั่งน้ำหนักปลาออก เสียค่าอาหารปลา เสียเวลา แต่มันเป็นเวลาที่เพิ่นมีความสุข เงินก็เงินเพิ่น เวลาก็เวลาของเพิ่น มันเป็นความสุขของเพิ่น เจ้าเคยเห็นคนมักเดินเขา ปีนเขาเดินป่าบ่ เมื่อยก็เมื่อย แต่เพิ่นก็มีความสุขที่เพิ่นได้เฮ็ด ที่เพิ่นได้ทำในสิ่งที่เพิ่นฮัก ในสิ่งที่เพิ่นชอบ ส่วนเจ้า ข้อยคิดว่าเจ้าอาจจะมีความสุขที่ได้มาติคนอื่น ได้มาคอยจับผิดคนอื่นก็ได้ อันนั้นมันคือความสุขของเจ้าก็แล้วกัน <laughs> แต่ว่าก็ให้มันมีขอบเขตเนาะ เพราะการที่จะไปจับผิดคนอื่น ตำหนิคนอื่น ในสื่อโลกโซเชียล มันมีความผิดเด้อ ข้อยจะบอกให้ เปลี่ยนความคิดใหม่ซา เปลี่ยนตรรกะใหม่ซาเนาะครับผมเนาะ ตอนนี้เรื่องแบบนี้เจ้าอาจจะคิดว่าเป็นความสุขของเจ้า ในอนาคตมันอาจจะกลายเป็นความทุกข์ก็ได้ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดหลายๆ ฝากเตือนสติก่อนจะไปคอมเมนต์ใคร ควรใช้สติ ควรใช้เหตุและผล อย่าใช้ตรรกะของเจ้าของเป็นหลักนะครับผมเนาะ ทุกคนไม่เหมือนกัน การใช้ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่าเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลก ทุกคนมีความชื่นชอบของตัวเอง ทุกคนอยากทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ในสิ่งที่ตัวเองรัก ทำแล้วมีความสุข อันนั้นมันคือความสุขของแต่ละบุคคล คุณไม่สามารถที่จะไปก้าวก่ายความสุขของคนอื่นเขาได้ จักสิไปเดือดร้อนนำเพิ่นเฮ็ดหยัง เงินจักบาทก็บ่ได้ออกซ่อยเพิ่น อิหยังก็บ่ได้เฮ็ดซ่อยเพิ่น จักสิไปเดือดร้อนนำเพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นสิไปก็ปล่อยให้เพิ่นไปโลดเป็นหยัง เพิ่นมีความสุขของเพิ่น เงินก็เงินของเพิ่น เวลาก็เป็นเวลาของเพิ่น เพิ่นมีความสุขแบบนี้ก็ดีใจนำเพิ่นเป็นหยัง แม่นบ่พี่น้องว่า ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเนาะครับผมเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ FC อีหล่าน้อยเฮา ฝากเป็นกำลังใจให้ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ 0 สู้ต่อไปเนาะ เสียงนกเสียงกา อย่าไปสนใจเนาะครับผมเนาะ เราทำเพื่อลูกสาว เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำ เราทำเพื่ออะไร เรารู้ว่าจุดยืนเราคืออะไรเนาะครับผมเนาะ ทำดีแล้วทำต่อไป เฮ็ดดีแล้วเฮาก็เฮ็ดต่อไป ครับ พี่น้องมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะ เราจะไปห้ามความสุขใครไม่ได้หรอกเนาะครับผม บ่าวอีสานแม่นว่าให้คนบ่เป็นอยู่พี่น้อง <laughs> กะเฮ็ดคลิปออกมาเตือนสติกันแล้วกันนะครับผมเนาะ ของหลายๆ คนที่คอยจอบเซาะจอบแซะ คอยจับผิดกันอยู่นะครับผมเนาะ อันนี้ก็ฝากเตือนสติเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม